สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์เทอมที่ สอง ในระดับชั้นอนุบาล สอง ของโรงเรียนตังเอ็ง จังหวัดจันทบุรีค่ะ และในวันพฤหัสนี้นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาจีนจงเหวินเคอกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับเราซื้อกันเลยค่ะ同学们你好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราก็มาเรียนวิชาภาษาจีนเป็นคาบสุดท้ายแล้วเนาะที่เราจะได้เรียนกับเหล่าซือจินนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือก็จะพาเด็กๆมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคำศัพท์กันเหล่าซือก็มีเพลงมาให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆลองฟังดูแล้วลองทายดูซิว่ามีคำศัพท์ที่เราเรียนไปทั้งหมดกี่คำ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
手指家庭。你有多少根手指？我有一、二、三、四、五，五根手指。手指家庭。手指爸爸，手指爸爸，您在哪儿？
我在这儿，我在这儿，你好吗？
爸爸，爸爸，爸爸，手指爸爸，手指，手指，手指家庭。手指妈妈，手指妈妈，您在哪儿？我在这儿，我在这儿，你好吗？妈妈，妈妈，妈妈，手指妈妈，手指，手指，手指家庭。手指哥哥，手指哥哥，你在哪儿？
我在这儿，我在这儿，你好吗？
哥哥，哥哥，哥哥，手指哥哥，手指，手指，手指家庭。手指妹妹，手指妹妹，你在哪儿？我在这儿，我在这儿，你好吗？妹妹，妹妹，妹妹，手指妹妹，手指，手指，手指家庭。手指宝宝，手指宝宝，你在哪儿？宝宝，宝宝，宝宝，手指宝宝，手指，手指，手指家庭。我有五根手指，他们是我的手指家庭。
เรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวกันเลย เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามเหล่าซือนะ คำที่หนึ่ง เกอ เกอ พี่ชาย เจีย เจีย พี่สาว ตี้ ตี้ น้องชาย เม่ย เม่ย น้องสาว ป้า ป้า พ่อ มา มา แม่ เหย เหย ปู นาย นาย ย่า นี นี คุณ เธอ วอ วอ ฉัน ทา ทา เขาผู้ชาย ทา ทา เขาผู้หญิง เธอ ทา ทา มันใช้กับสัตว์สิ่งของ เด็กๆยังจำได้ไหมว่าทาสามตัวนี้ต่างกันตรงไหน ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองต่างกันตรงที่ตัวข้างหน้าใช่ไหม และตัวที่สามเขียนไม่เหมือนเพื่อนเลย เด็กๆจำให้ได้นะคะ และสำหรับวันนี้เหล่าซื้อก็ไม่มีการบ้านนะคะ เหล่าซื้อก็อยากจะให้เด็กๆเคลียร์งานในแบบฝึกหัดหนังสือสนุกคัดเก่งศัพท์จีนเล่มสองตั้งแต่หน้าที่หนึ่งจนถึงหน้าที่ห้าสิบสามเลยนะคะ และใครที่ยังไม่ได้ทำใบงานใบนี้ส่งนะ เด็กๆก็ทำส่งให้เรียบร้อยนะคะ ส่งลงในอัลบั้มวิชาภาษาจีนวันที่เก้ามีนาเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็เรียนด้วยกันเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะในรายวิชาภาษาจีนเราก็จะปิดเทอมกันแล้วนะคะ เราซื้อก็ขอให้เด็กๆสนุกกับวันปิดเทอมนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะ วันนี้เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันเปิดเทอมภาคการศึกษาหน้านะคะ สำหรับวันนี้ใจเจียน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ